เด็กนอนคนเดียวตั้งแต่เด็กโตขึ้นคงไม่แคร์พ่อแม่จะทำอะไรก็ไม่ต้องถามพ่อแม่เพราะฉันเก่งตอนเด็กฉันยังให้ฉันนอนคนเดียวโตขึ้นฉันไม่สนพ่อแม่จะทำอะไร ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะคะ อ่านแล้วก็รู้สึกส่ายหัวคุณจันคำพงศกา คุณเอาความคิดส่วนตัวของคุณมาตัดสินว่าแค่เด็กนอนแยกห้องแล้วเด็กจะไม่แคร์พ่อแม่ ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ เด็กจะไม่แคร์พ่อแม่ หรือว่าลูกจะไม่แคร์พ่อแม่มันอยู่ที่นิสัยส่วนตัวของลูก มันอยู่ที่หลายๆอย่าง มันไม่ใช่แค่เด็กนอนแยกห้องแล้วเด็กจะเป็นแบบนี้ ไม่งั้นต่างชาติที่เขาเลี้ยงลูกให้นอนแยกห้อง ลูกก็คงไม่แคร์พ่อแม่กันไปหมดแล้ว แต่ดิฉันอยู่อเมริกาดิฉันก็ยังเห็นต่างชาติให้เกียรติยังแคร์ดูแลใจใส่พ่อแม่ อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็เขาก็ดูแล ครอบครัวได้ดีมากๆด้วย การเลี้ยงดูของดิฉันอาจจะไม่ถูกจริตของคุณ แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินเด็กนะคะ เพียงเพราะว่าเด็กนอนแยกกับพ่อแม่ค่ะ เด็กจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่การอบรมสั่งสอนค่ะ ต่อให้เราจะนอนแยกห้อง แต่ถ้าเราให้ความรักความใส่ใจ สั่งสอนลูกดี ลูกเราก็เป็นคนดีค่ะ แต่ว่าถ้าลูกนอนกับเรานอนกอดเราทุกคืน แต่เราไม่สั่งไม่สอน ไม่ให้เขาเป็นคนดี ยังไงเขาก็เป็นคนดีไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจเด็ก เพียงแค่คุณเห็นคลิปคลิปเดียวว่าเด็กนอนแยกกับพ่อแม่ พ่อแม่ไม่สนใจ เด็กก็จะไม่สนใจพ่อแม่นะคะ อย่าคิดแทนเด็กค่ะ ขอบคุณค่ะ